ทำนายฝัน ฝันเห็นตัวเงินตัวทองที่มีลักษณะใหญ่มากๆ ทำนายว่ามีโอกาสได้ติดต่อพูดคุยกับชาวต่างชาติ และมิตรสหายต่างถิ่น ซึ่งเป็นผู้นำโชคลาภมาให้ ส่วนในเรื่องของการงานช่วงนี้ต้องรอบคอบมากกว่าปกติในเรื่องของการใช้คำพูด คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบคนที่ถูกใจเร็วๆนี้ ส่วนท่านที่ฝันเห็นตัวเงินตัวทองเข้าบ้าน หรือว่าฝันว่าอยู่ในบ้าน จะทำนายว่าจะได้รับโชคลาภจากการเสี่ยงดวง หรือมีคนนำข้าวของเงินทองมาให้ ใครที่อยากได้บุตรก็จะสมหวัง ถือว่าเป็นความฝันที่ดีเลยค่ะ และก็ในช่วงนี้ให้เรามาระวังคู่แข่งในเรื่องของงานและก็ธุรกิจที่พยายามจะหาโอกาสเล่นงานเราอยู่นะคะ เลขมงคลสำหรับผู้ที่ฝันเห็นตัวเงินตัวทอง สี่เจ็ด แปดแปด หกเจ็ด หนึ่งสามเจ็ด สองสามเก้า สามห้าแปด ทำนายฝัน ฝันเห็นเลือดนอง ทำนายว่า ใครที่กำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจว่าจะศึกษาต่อหรือจะทำงาน และต้องการที่ปรึกษา ให้ปรึกษาผู้ใหญ่ที่มีลักษณะขาวท้วม จะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้ คุณจะได้รับคำแนะนำที่ดีเลยค่ะ แต่สิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้ก็คือการประสานงานต่างๆ ต่อให้สนิทกันแค่ไหนก็อาจจะเกิดปัญหาขึ้นบ้าง สำหรับด้านการเงิน รายได้ของคุณจะเข้ามาเพียงพอที่จะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น สำหรับเลขมงคลของผู้ที่ฝันเห็นเลือดนอง สองศูนย์ สองแปด แปดศูนย์ สองศูนย์แปด สองแปดแปด สองสี่แปด ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ทำนายฝัน ฝันว่าคลอดลูก ท้องแล้วคลอด เชื่อกันว่าความฝันนั้นเป็นลางบอกเหตุดี งานที่ท่านคิดไว้จะเป็นผลสำเร็จ หรือการทำนาค้าขายจะดีขึ้น จะได้รับโชคลาภ ถ้าในเรื่องของการติดต่อประสานงานต่างๆกับคนทั่วไป จะสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดี จะได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมงาน หรือคนรอบข้างเป็นอย่างดีทุกๆด้าน และได้รับความรัก ความเอ็นดู และจะมีผู้ชักจูงไปสู่ความสำเร็จ จะเจริญก้าวหน้าในอนาคตอันใกล้ สำหรับเลขมงคลของผู้ที่ฝันว่าตัวเองคลอดลูก สองสาม สามหนึ่ง เจ็ดสี่ หนึ่งสี่แปด สามสามเก้า หกหกเก้า